เราดูวิธีการใช้งานนะครับ remove นะครับเวอร์ชัน 0.4 นะครับก่อนอื่นนะครับ แตกไฟล์เลยครับ จะได้ไฟล์มา 2 อย่างนะครับ เป็น remove loader แล้วก็วิธีใช้งานนะครับ ไปที่ตัวเกม xshot นะครับ เลือกอันสุดท้ายนะครับ property และก็ให้เลือก ปุ่มนี้นะครับ บางคนอาจจะเขียนได้เหมือนผมนะครับ จากนั้นก็ให้ลากโปรแกรม remove loader นะครับ เข้ามาใส่ในโฟลเดอร์ xshot แล้วก็เปิดโปรแกรมนะครับ ตรงนี้ก็รอนะครับกำลังเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์นะครับ จากนั้นก็จะมีให้ใส่ password นะครับ แล้วก็ให้กดที่ Start Pro นะครับ ก็จะมีหน้าต่าง Pro ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เข้าเกม xshot ได้เลยนะครับ จากนั้นผมจะมาสร้างห้องนะครับ เล่นให้ดูนะครับ ทดลองนะครับ ก่อนอื่นนะครับ 100 นัดเดินได้นะครับ 360 องศานะครับ สามารถ หันเป้าได้หมดนะครับ ทุกทิศนะครับ จากนั้นก็ triple jump นะครับ กระโดดรัวนะครับ โปรนี้จะใช้ได้กับบางเฉพาะโหมด AI นะครับ บางด่านเท่านั้นนะครับ แล้วก็โหมด Fear นะครับ จะสามารถใช้โปรนี้ได้นะครับ ถ้าไปใช้เล่นโหมดปกติก็จะ มันจะโดดไม่ขึ้นนะครับ เปิด speed สักหน่อย วิ่งช้ามาก ครับ จากนั้นนะครับ เรามาดูนะครับ speed hack fix นะครับ เมื่อตกจากที่สูงนะครับ เลือดจะไม่ลดนะครับ ถ้าตกจากที่สูงนะครับ ดูนะครับ เห็นว่าเลือดไม่ลดนะครับ โปรนี้นะครับ เมื่อเราเกิดเนี่ย จะมีแสงรอบตัวนะครับ ห้ามเปิดโปร speed hack fix ตอนนี้นะ ตอนที่มีแสงรอบตัวนะครับ จะทำให้หลุดนะครับ แต่ผมแนะนำว่าให้ใช้ speed ปกติจะดีกว่านะครับ ถ้าเกิดไม่อยากมีปัญหาอะไรมากนะครับ ส่วนอันนี้ก็โปรเดินทะลุนะครับ โปรนี้ นะครับอันนี้โปรเดินทะลุนะครับ เลื่อนหลอกตาศูนย์ครับ เอาไว้สำหรับ กันพวกคนที่ใช้โปรมองโกสแสงนะครับมันจะไม่เห็นแสงเรานะครับเวลาไปเล่นโหมดโกสนะครับไอ้พวกที่ใช้โปรมองโกสเนี่ยจะมองไม่เห็นเรานะครับ ส่วนพวกนี้ก็วาร์ปซ้ายขวานะครับ ก็ลองใช้กันดูนะครับ เปลี่ยนชื่อนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ ดูชื่อผมนะครับตอนนี้เป็นชื่อลองดูนะครับ เปลี่ยนชื่อนะครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็ไม่มีชื่อนะครับ อีกอันนึงก็ชื่อนี้นะครับ นอนก็นอนนะครับแล้วกด F4 เปิดนะครับอ้าวตายก่อน โอเคนะครับจบวิธีการใช้งานแค่นี้นะครับ